ครับ ทีมงานอย่างไร ไพโรจน์
ไพโรจน์มิวสิกจากลำพูนครับ
จากลำพูนนะครับ ต่อไปครับทีมงาน
เอส ซี Modify
เอส ซี Modify
จากฮอดครับฮอด
จากเมืองฮอดซิตี้โอเคครับ เชิญรับชมรับฟังครับ
ผลงานเพลงลูกทุ่งช้าๆหวานๆในช่วงแรกๆส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆครับ
ตำแหน่งตำแหน่งไม่ได้
This is Brewog Audio featuring Atlas Arek Arek R T telulas. Support P U B Art Cosplay and Bam Project Official.
Mohon perhatian, pintu ruangan diskotik telah dibuka. Bagi para pengunjung yang telah memiliki karcis, dipersilahkan untuk memasuki ruangan diskotik.
Cuma kasih tahu, Raskin Fanes motherfucker.
ครับผม ของดีเมืองฮอดโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา
สินค้า เอส ซี Modify นะครับ Thailand
ไม่ใช่ธรรมดาเลย
สุดยอด
นี่นะ อ้าวทีมต่อไปครับผม มาเลยครับผม ทีมฮะ